สำหรับข้อนี้นะครับ เราจะรับค่ารัศมีมาแล้วเอามาคำนวณหาพื้นที่วงกลมนะครับ สูตรของการหาพื้นที่วงกลมก็คือ pi คูณ r แล้วก็คูณ r นะฮะ r ก็คือรัศมีนะครับ แล้วก็ r เนี่ยหน่วยเป็นเมตรเลยนะ โอเค อันดับแรกผมจะเอาค่า pi มาใช้ก่อนนะ งั้นผมต้อง import ตัว library math นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ตัวแปร pi เนี่ยเท่ากับ math.pi อย่างนี้นะครับ r pi คือ 3.14 ยาวๆมานะฮะ โอเค ทีนี้ผมจะรับค่า r เข้ามานะ ก็จะใช้ input ใส่ค่ารัศมี โอเค จากนั้นผมจะแปลงรัศมีจากข้อความให้เป็นตัวเลขทศนิยมนะครับ เป็น float อย่างนี้ โอเค แล้วก็เราจะได้พื้นที่หรือ area เท่ากับ pi คูณด้วย r คูณด้วย r นะครับ โอเค เอาเราลองปริ้นกันดูครับว่ามันจะถูกหรือเปล่า พื้นที่ก็คือ area แล้วก็บอกเขาอีกหน่อยนึงว่าตารางเมตรนะครับ นี้ลองรันดูนะ ใส่ค่ารัศมีสมมติ 1 เมตร รัศมี 1 เมตร พื้นที่คือ 3.14 ตารางเมตรนะครับ ลองใหม่ ถ้าผมให้รัศมีเป็น 0.3 เมตร ก็จะได้พื้นที่คือ 0.2874 เนี่ยนะฮะ ตารางเมตรครับ โอเค ข้อนี้ก็มีครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันนะครับ สวัสดีครับ